สวัสดีครับ เรามาเช็คน้ำในดอกกันนะครับ ว่า น้ำมีปริมาณเยอะหรือไม่นะครับ หลังจากที่ ฝนตกหรือเราให้น้ำตามปกตินะครับ ของแต่ละสวนวิธีเช็คก็ดูง่ายๆนะครับ ก็ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ก็มีหลายท่านก็ทราบหลายท่านก็ยังไม่ทราบนะครับ วิธีเช็คก็ง่ายๆนะครับ เรา เอาดอกเนี่ยนะครับงอ ขึ้นข้างบนดูนะครับว่า เอานิ้วสอดเข้าไปแล้วก็งอแบบนี้นะครับ ถ้าลักษณะงอแบบนี้ไม่หักนะครับ แสดงว่า แบบเนี้ยนะครับเหมาะสมนะครับ ระยะที่ดอกหอมเนี่ยนะครับ แสดงว่าน้ำนี่ เหมาะสม ก็เราก็ให้น้ำตามปกติ นะครับ หรืออาจจะลด ลงมาสัก 5 นาทีก็ได้นะครับ ก็ในช่วงและดอกหอมเนี่ยเราต้องการ ลด น้ำนะครับ ก็คือถอยน้ำลงนะครับ ให้น้ำน้อยๆนะครับ แล้วก็บางสวนเนี่ยก็จะ ทยอยลด ครั้งละ 5 นาทีนะครับ จนถึงดอกบานนะครับ แล้วก็ช่วงที่บานเนี่ย บางสวนก็ อาจจะตัดสินใจนะครับ ไม่ให้น้ำเลยนะครับ ถ้าพื้นดิน ชุ่มชื้นนะครับ บางสวนก็โชยน้ำ5 นาทีนะครับ ก็ วิธีการดูง่ายๆนะครับ ต้นนี้ก็จะเป็นต้นเล็กมากนะครับ ผมก็เพิ่งเดินมาเจอนะครับ ว่าเขามีดอก นะครับ อันนี้ก็ออกมาอีกนะครับ ก็กิ่งนี้นะครับเนี่ยต้นเดี๋ยวผมให้ดูนะครับเนี่ยนะครับ กิ่งเขาก็ขนาดขวดฉลามนะครับ ก็ ไว้ได้หนึ่งลูกนะครับ ดอกออก2กระปุกนะครับ ก็ อันนี้เราก็จะปล่อยไปเลยนะครับ ถ้าเขาติดก็ติดนะครับ ถ้าไม่ติด ร่วงนะครับ แต่ว่า ด้วยปริมาณชั้นใบนี้ก็เพียงพอนะครับ แต่ว่าปีแรกนะครับ ปีแรก อาจจะออกปะปลายนะครับ วิธีเช็คน้ำอันนั้นก็ด้านบน1ช่อนะครับ อันนี้ผมแต่งกิ่ง ก่อนหน้านี้นะครับ ก็วันนี้ก็เดินเกี่ยวแขนงนะครับ เริ่มที่จะกักน้ำ ทั้งสวนนะครับ ก็ได้2-3 วัน หลังจากที่ลงสารไปประมาณ1สัปดาห์เกือบ1สัปดาห์นะครับ ก็ เริ่มที่จะ สร้างความเครียดนะครับให้ทุเรียนก็ ติดตามกันต่อไปนะครับ อันนี้ก็วิธีเช็คน้ำ ง่ายๆนะครับ ก็ลองไปเช็คกันดูนะครับ ถ้างอไม่หักเนี่ยก็น้ำพอดีนะครับ แต่ถ้าหักก็คือน้ำเกินให้เราลด ถอยน้ำลงอีกนะครับ ให้ ก็คือลด เวลานะครับ ลองไปแก้กันดูนะครับสำหรับสวนไหนที่ ลักษณะแบบนี้ก็ ผ่านนะครับผ่าน โอเค คลิปนี้ก็มีประโยชน์สำหรับการเช็คน้ำนะครับ